สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการรีวิวเจ้าตัวอะแดปเตอร์นะครับ ของ Makita สั่งมาแล้วนะครับ นี่เลยโอ้มี serial number ด้วยนะครับ โอ้เขาบอกว่าออก output 5 โวลต์นะครับ 2.1 แอมป์นะครับ เราจะเปิดเลยนะครับ ปึ๊บก็งานดีอยู่นะครับ โอเคเลยโอเค เป็นของ Makita เลยนะครับ ที่สั่งมาตัวนี้ แล้วก็มีสวิตช์ on off นะครับ ดูนะ นี่โอเคแต่เราจะลองนะ ตัวนี้เป็นแบต 12 โวลต์นะครับ 1.5 แอมป์นะครับ ก็ใช้งานไม่ยากก็เสียบเข้าไปตรงๆนะครับ นี่ off อยู่นะครับ เราจะเอาเจ้าตัว USB ใส่ชาร์จของเรานะครับ เปิดจึ๊บ แล้วก็ลองเสียบชาร์จแบตดูนะครับ แล้วผมก็จะกด on นะตึ๊บ โอเค ได้อยู่นะครับ โอเคเลย เป็น power bank ในตัวน้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักเบา ก็ขนาดก็ประมาณ ถ้าเป็นฝ่ามือก็ประมาณ เนี่ยประมาณนี้ครับ ไหนๆเราก็มีแบตอยู่แล้ว เราก็เอามาชาร์จได้นะครับ แต่ลองชาร์จ iPad ดูซิว่ามันจะชาร์จเข้าไหมสำหรับ iPhone ไม่มีปัญหานะครับ ชาร์จ iPad ก็ไม่มีปัญหานะครับ รวมๆผมว่างานโอเคนะครับ มีอยู่ 1 USB นะครับ รหัสของเขาก็จะเป็น ADP08 นะครับ โดยรวมถือว่าผ่านเลย แล้วก็ถ้าท่านใดจะสั่งก็สั่งได้เลยนะครับ ของผมซื้อมาในราคา 350 บาทนะครับ ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ช่างเทคนิคไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ